เดี๋ยวเขาพาไปรับ quest
ตอนแรกมันไม่มี quest นี่
แต่ตอนนี้มันมีแล้วค่ะมันก็เลยเขาก็เลยอยากพาไปรับเพื่อทำไม่อยากทำ
อือฮึคุณ
อ่า
รับ quest ก่อนก็ได้
อืม ว่าไงคะมีอะไรหรือเปล่า
ไหนอะที่รับ quest อะ
ไม่มีอะไรหรือเปล่าอันนี้เขามาทำ
<laughs>
quest ไงแล้วเขาพาไปรับไง
อ๋อ
มีอะไรคะต้องไปนอนอาบน้ำ
อืม
อืม
อืมเออเมื่อวานพักใช่ไหมอะ
เมื่อวานพักค่ะ
อ๋อแล้วได้เข้ามาอีกกระเป๋า
เมื่อวานพักเข้ามาอีกอ๋อเข้ามาอีกเข้ามาเอาของให้พี่ชายแล้วก็ไปพักค่ะ
ใช่แล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะมีแค่นั้น
อ๋อได้ไปงาน
ไป ไปงานวันเกิด
วันเกิดมาหรือเปล่า
ไปงานวันเกิดแล้วก็เอาเขาอีกร่างหนึ่งร้องเพลงไป
อ๋อ
แค่นั้นค่ะไม่มีอะไรละ
พอดีมีน้องส่งรูปมาให้ดูน่ะ
สองเรื่อง
เอ้าก็อยู่ในงานไง
อ๋ออยู่ในงานใช่ครับ
ไปนั่งอยู่แล้วก็อยู่กับผู้หญิง
แล้วก็เจอ แล้วก็เจอเพื่อนก็เจอกฐินก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็มีแค่นี้
โอเคครับ
สงสัยอะไรหรือเปล่าถามได้นะ
เปล่าเปล่าเปล่าต้องเคยรับที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะเราที่นี่ค่ะ
โห ที่นี่มาบ่อยด้วย
ไม่มีอะไรถามเลยนะ ไม่มีอะไรถามเลยนะ
ไม่มีครับ
แถวโซนไหนครับ
เอามาครับ
เสียงคุ้นๆนะ
ครับ
เหนือเลเบลนิดนึงอะครับ
เอาเลย
ด้านซ้ายที่จะเป็นรูป
ดีค่ะ
อ๋อตกปลาตกปลาฉลามเหรอเฮียหรือตกอะไร
มงกุฎอะครับ
ไม่ไม่เนื้อลิง
อ๋อนั่นลิง
เหนือเลเบล
แถวแถวค่ายทหารนะครับ
ใช่ครับ เหนือเหนือไปด้านซ้ายครับ เส้น
อ๋อที่มีรูปไอ้มงกุฎใช่ป่ะ
มงกุฎอะครับ
ไอ้เดี๋ยวเฮียผมจะไปพอดีไปปะ
อ๋อตรงนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อยู่ตรงที่มงกุฎเลยครับ
เก็บเนื้อลิงใต้ตีนเขาสองครั้งด้วย
ไม่เห็น ไม่เห็นเปิดบอร์ดได้เลย
รอก่อนครับมันโหลดอยู่
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ฟาร์มงานข่าวรอบนึงแล้วพี่ค่อยแวะไป
โอเคครับพี่ได้ครับไว้เจอกัน
ตามงานข่าวซะด้วย
ม่อนรับได้ยังครับ
รับแล้วครับ
โอเคปะเอาที่รับได้นะ ที่ทำได้อ่ะ
แล้วเมล็ดพันธุ์ปลูกต้นหอมคืออะไรครับ
เขาบอกว่า
นี่ครับ
ไปปลูก
นี่ซื้อตรงนี้แล้วก็ไปปลูกที่ที่ฟาร์มครับ
ต้องไปปลูกที่ไหนครับ
เอ่อ เห็น ตรงเลเบลใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า เยื้องไปด้านขวาด้านบนนะครับ ที่เป็นฟาร์มทางไปบ้านเสาร์อาทิตย์นะครับ
อ๋อเห็นแล้วครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ที่มันจะเป็นรูปไอ้ อะไรสักอย่างครับ
เป็นไม้ไม้ไม้ใช่ไหมไม้ไม้ปะดูนะ
ใช่ครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
มันเลือกที่เข้าร่วมกิจกรรมอะ
ครับ ตะกีฬาเหรอ
อืมไม่เข้าใจอ่ะคือยังไงอ่ะ
คือ
มันมันเป็นสมุดอ่ะแล้วไงต่อ
อ่ะก็กดกดข้อกด enter เข้าไปดูสิครับว่าต้องทำอะไร
ทุกอันเลยเหรอคะ
ฮะ มันกดดูได้ครับว่าจะทำอันไหนก่อน
แล้วรีบกลับมาก่อน
อ๋อ แล้วเราต้องเลือกไหม
ก็เลือกสิครับเลือกจะทำอันไหนก่อนไงครับ
คุณทำอันไหนอ่ะ
แล้วตอนนี้เหลือบูชาเก็บเนื้อลิง มันไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ไปจีเหล็ก
อ๋อ โดนจับติดคุกใหญ่หนึ่งครั้ง
น่าจะยากเพราะเขาไม่ได้ท
ซื้อเมล็ดข้าว
ำแต่เอาซื้อมาเลยไปปลูกไหมถ้าซื้อเขาจะซื้อไปด้วย
ได้ค่ะ
ก็มันไม่ได้มีอะไรเมื่อวานผมเจอกระถินแล้วคุยนิดหน่อยครับ แต่ว่ากระถินเขาจะมากระทืบผม ผมก็เลยตีเขา แค่นั้นไม่มีอะไรเลย ผมกับกระถินทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วครับว่า มันไม่ได้ไปต่อกันอยู่แล้ว
ซื้อเมล็ดข้าว
ดูสิคะ
มันหอมได้หรือเปล่า
ดูดูสิครับว่ามันต้องใช้อะไรเอาใช้แค่ต้นหอม แล้วเขาก็เหลือไปจีเหล็กสิบ เก็บเนื้อลิง ก็บูชาเทพเจ้า เอาพวกเอาคล้ายๆเขามาก็ได้นะจะได้ทำพร้อมกัน
เออ บูชาเทพเจ้า
บูชาเทพเจ้าเขาต้องไปไปทำไม่ได้เขาต้องรอครูดาว
ตรงไหนไหม
เออ ไม่รู้ดิถ้าเขาสงสัยก็ให้ถามแต่ถ้าเขาไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร ถ้าเขาไม่มีอะไรจะทำให้เขามีอะไรทำไม เอาอะไรมาบ้างคะ quest อะ แล้วก็เปิดเปิด
อืม
quest ได้คือ กด page down ก่อน แล้วก็ slash พี่โนหรือเปล่า slash แล้วก็ my มันจะมี my quest แล้วอะ อ๋อนั่นถามไปแล้วคุยไปแล้ว เขาบอกไม่มีอะไร
อ๋อ โอเค ปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าว
รับมากี่อันนะคะรับมาอันเดียวเหรอ
รับมาส่งอัน
มันรับได้ห้าอันนะ
ไม่เป็นไร
ไม่รับจีเหล็กไม่มีจีเหล็กเหรอ
อืมมันมีติดคุกใหญ่อ่ะ
ไม่มันมีจีมันต้องมีอย่างอื่นด้วยสิ
แล้วก็จะมีเคลือบแก้ว
แล้วอะไรอีกคะมีอย่างอื่นอีกไหม
โอ้ยความจำสั้นอ่ะจำไม่ได้
คือไม่อยากทำใช่ไหม
จำไม่ได้ค่ะแต่ไม่มีจีเหล็กค่ะ แต่ไปจีได้ อ๋อ คือคือต้องไปจีใช่ไหมหรือว่าต้องเอาเศษเหล็กในตัวคะ
ไปจีค่ะต้องไปจี ไปจีสิบครั้งค่ะ
อ๋อ นึกว่าจะแบบ เอาเศษเหล็กอย่างเดียวเพราะในตัวเขามี
ได้ค่ะครับมันเคยต้องไปจีอะค่ะเราเลยต้องไปจี
อือฮึ เหมือแป๊บนะคะ
ได้ค่ะ
มาแล้วค่ะ
มันปลูกนานไหมคะเขาไม่เคยปลูกเลย
ไม่รู้เหมือนกันเนาะเขาเคยแต่เลี้ยงวัว เลี้ยงหมู เลี้ยงหนูไหมคะ
เลี้ยงตัวเองเหรอคะที่รัก
<laughs> ข้าวถามไง
เออ จะหลับ
เราจะไปปลูกข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไปปลูกข้าวก่อนค่ะ